สำหรับวันนี้ก็เป็น อี พี ที่สี่กันแล้วนะครับผมซึ่ง อี พี นี้นะครับผมหลังไมค์นะครับผมมีคนถามเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะว่าผมเป็นมือใหม่แต่ถ้าผมไม่ซื้อเอ่อ SD ศูนย์หนึ่ง ผมจะเล่น SD ไหนดี ซึ่งวันนี้นะครับผมนะจะมาแถลงไขในส่วนตัว SD ศูนย์ห้า หรือตัวกำเนิดจากน้ำกัน ไปครับทำไมต้อง SD ศูนย์ห้า มาเริ่มมาที่ใบแรกที่เป็น Only One ประจำ SD นี้กันก็คือตัว Waterman เขามี ability จุติจากมือนะครับว่าถ้าเข้ามาในสนามแล้วนะครับผมสามารถที่จะเอาอวตารที่ชื่อบึงทมิฬนะครับจากในเด็กเข้าสนามได้สองใบนะครับผมข้อแม้นะครับผมการที่จะเอาจากเข้าจากเด็กเข้าสนามได้สองใบเนี่ยคือบนสนามของเรานะครับผมจะต้องมีพื้นที่พอด้วยนะถ้าสมมติว่าพื้นที่เรานะครับผมเหลืออยู่แค่บล็อกเดียวเมื่อรวมกับตัว Waterman เข้าไปแล้วนะครับผมอันนี้จะคุณจะไม่สามารถลากจากใน deck เข้าในสนามได้แม้ว่าคุณจะลากแค่ตัวเดียวไม่ได้เพราะเอฟเฟกต์เขาบังคับถึงสองตัวและข้อแม้ถัดไปของ ability นี้ก็คือเมื่อเอาบึงทมิฬจากใน deck เข้าสนามนะจะอยู่ในสภาพนอนนะครับผมก็คือเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณจะสั่งตีไม่ได้แต่ถ้าบนสนามเรานะครับผมมี land ที่ชื่อบึงทมิฬอยู่นะครับผมอ่าสองตัวที่เข้ามาในสนามนะครับผมจะอยู่ในสภาพตื่นหรือพร้อมโจมตีได้ทันทีนั่นเองนะครับผมเป็นใบเซอร์ไพรส์นะครับผมในกรณีที่คุณต้องการจะแห่บ้านอะไรทำนองนี้นะครับผมนะแต่นะครับผม Waterman เนี่ยนะครับพลังของเขาไม่ได้สูงสักเท่าไหร่นะครับผมนะถ้าเทียบกันในยุคปัจจุบันตอนนี้พลังถือว่ากลางๆนะครับผมไม่ได้แบบว่าดูโดดเด่นขนาดนั้นนะครับผมนะและก็น่าจะเป็น อวตารตัวแรกที่อยู่ในชุด starter ในช่วง gen แรกๆเลยนะที่มีสองเผ่านะครับผมก็คือเป็นทั้งเผ่าปลานะครับผมเผ่ามนุษย์แล้วก็ตัวมันเองนะครับผมติดชื่อบึงทมิฬด้วยเช่นกันถ้าพูดถึง SD ศูนย์ห้า เนี่ยจะลืมเขาไปไม่ได้เลยนั่นก็คือคุณจิระนะครับอ่าคุณจิระเนี่ยถือว่าเป็นอวตารที่ทำเกมได้โดดเด่นและดีที่สุดในบรรดา starter ในช่วง ห้า ชุดแรกที่ก่อนที่จะมีตัว ศูนย์หก และ ศูนย์เจ็ด ตามออกมานะครับผมถ้าดูแบบผิวเผินนะครับไล่สี่แต่ได้พลังแค่สองบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันเก่งยังไงนะครับผมคืองี้ความเก่งของเขาเนี่ยก็คือ Ability ของเขาเนี่ยเวลาที่ โจมตีนะครับผมเมื่อสั่งโจมตีออกไปนะครับ จะบวกพลังตามจำนวนอวตารที่นอนทั้งหมดในสนามนะครับผม และไม่กำหนดฝั่งสมมติว่าฝั่งเรามีอวตารอยู่ทั้งหมดสี่ตัวรวมคุณจีระแล้วเราให้สามตัวแรกสั่งตีไปก่อนสั่งตีเสร็จปุ๊บมันจะต้องแท็บนอนใช่ไหมพอจีระสั่งตีเป็นตัวสุดท้าย จีระก็จะเป็นตัวที่สี่พลังเขาก็จะบวกไปเรื่อยๆอย่างเช่น พลังเริ่มต้นของจีระคือสองเราสั่งตีจีระเป็นตัวที่สี่ ซึ่งมันนอนหมดใช่ไหมก็จะนับเป็นสอง สาม สี่ ห้า หกพลังโจมตีเป็นหกนี่คือแค่นับแค่ฝั่งเรานะครับแต่ถ้าฝั่งตรงข้ามนะครับอยู่ในสภาพนอนด้วยจะกี่ตัวก็ตามทีจีระก็จะบวกตามไปด้วยเช่นกันหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผมก็คือ ability ของจีระเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณสั่งตีออกไปแล้ว ability มันทำงานนะไม่ใช่ เขาถูกโจมตีเขาก็ได้บวกด้วยเช่นกันนะครับสมมติว่า สถานการณ์เดียวกันแบบเมื่อกี้ที่มีอวตารอยู่สี่ตัวรวมคุณจีระและอยู่ในสภาพนอนหมด ตอนนี้จีระจะยังยัง power สองอยู่นะครับถ้าเขาตีมา ฝั่งเขาก็จะต้องบิดเป็นหัวนอนใช่ไหม สั่งตีมาแล้วชี้เป้ามาที่จีระจีระก็จะบวกเลยครับฝั่งเราสี่ตัวก็บวกไปสี่ นับฝั่งเขาอีกตัวหนึ่งเป็นห้าเท่ากับว่าจีระจะมีพลังอยู่ที่เจ็ดด้วยกันนะครับผมทำให้เวลาคนจะตีจีระหรือล้มจีระเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากยิ่งถ้าเป็นเด็กที่เน้นปูบอร์ดบนสนามด้วยกันแล้วเนี่ยค่อนข้างยากอันนี้หลายคนอาจจะยังไม่รู้แล้วก็มีสอบถามทางแอดมินมาในทางหลังไมค์มานะครับก็คือ ability ของเขาเนี่ยไม่ได้เกิดแค่ครั้งเดียวเขาตีมาเราใช้หมอจีระเรารอดใช่ไหมเขาตายแล้วเขาจะตีซ้ำ ability stack นะครับ stack ไปเรื่อยๆเพราะเขาไม่ได้ระบุว่าเกิดขึ้นหนึ่งครั้งต่อ turn ฉะนั้นนะครับถ้ามีใครที่ทำให้ตัวจิระสามารถตีได้หลายๆครั้งตัวเขาก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นหรือ มีใครที่สามารถที่จะย้ายเป้าหมายการโจมตีมาที่จิระได้นะครับพลังโจมตีของจิระก็จะใหญ่ขึ้นทวีคูณตามไปด้วยเช่นกันมันจึงเป็นอวตารอีกตัวหนึ่งที่เป็น key deck ของตัว SD ศูนย์ ห้า เลยทีเดียว คุณพยาบาลที่อยู่ในตัว SD ศูนย์ ห้า ก็เป็นอวตารอีกหนึ่งตัวที่ได้รับความสนใจนะครับสาเหตุนะครับผมไม่ได้เอาลงมาตีแน่นอนนะ ability ของเขานะครับผมจะทำให้แก๊งบึงทมิฬนะยืนได้นานขึ้นนะครับด้วยความสามารถที่ว่า จับตัวเขานอนนะครับผมชี้เป้าบึงทมิฬหนึ่งตัวนะครับ ตัวนั้นจะป้องกันการถูกทำลายหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งครั้งในที่นี้คือ เราตีไปสมมติเราตี power เท่ากันเราต้องถูกทำลายใช่ไหมแต่เราจะไม่ถูกทำลายนั่นเองหรือเขาตีมานะครับ เขากะว่าจะมาหม่งแต่เราไม่ตายอะไรทำนองนั้นนั่นเองนะครับผมนะแต่ในช่วงแรกเนี่ยนะครับคุณพยาบาลเนี่ยนะเขายังไม่มีการแก้เทคนะครับคือถ้าใครดูในชุดตัวช่วงชุด first แรกๆเนี่ยนะครับคุณพยาบาลเนี่ยมันสามารถที่จะชี้ตัวเองกันตายได้นะครับผมแต่ว่าหลังจากที่มีการอัพ patch แล้วก็มีการแก้ไขเทคแล้วนะครับคุณพยาบาลเนี่ยจะไม่สามารถชี้ตัวเองกันตายได้แล้วนะครับผมจำเป็นจะต้องชี้ให้ ตัวที่มีติดชื่อบึงทมิฬใบอื่นที่อยู่ในสนามเรานะครับผมฉะนั้นชี้ตัวเองไม่ได้นะ Land ก็มี land บึงทมิฬด้วยเช่นกัน กับความสามารถที่เรียกว่าโดดเด่นเพิ่มทรัพยากรได้อย่างรวดเร็วนั่นก็คือจับอวตารฝ่ายเราที่อยู่บนอวตารโซนนะครับจับเป็นนอนและก็จะได้สิทธิ์จั่วการ์ดหนึ่งใบ และใช้ได้แค่ turn ละครั้งเท่านั้นนะครับผมนะซึ่งเอาจริงๆก่อนหน้านี้นะครับผมยังไม่มีการอัพ patch ให้ตัวบึงทมิฬเนี่ยคือบึงทมิฬเมื่อก่อนนะครับผมถ้ามีอวตารที่อยู่ในส่วนของตัว Magic Zone คุณก็สามารถที่จะ tap บิดเพื่อจั่วได้เหมือนกันนะครับผมนะแต่ตอนนี้นะครับผมเขาอัพ patch ใหม่แล้วทำให้ตัวบึงทมิฬนะครับผมถ้าคุณจะใช้เนี่ยนะครับ อวตารคุณจะต้องอยู่แค่ตรงอวตารโซนเท่านั้นมันจะมี step เหลี่ยมนิดนึงให้กับตัวบึงทมิฬนะครับผมเรากางบึงทมิฬทิ้งเอาไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับผมเราก็แค่เอาอวตารหนึ่งตัวบิดบิดเป็นนอนจั่วการ์ดหนึ่งใบใช่ไหมจากนั้นนะครับผมลงบึงทมิฬใบใหม่ลงมาทับใบเก่าจะถือว่าเรายังไม่ได้ใช้ความสามารถของบึงทมิฬใบใหม่ฉะนั้นเรายังสามารถที่จะบิดอวตารเป็นนอนได้อีกหนึ่งตัวเพื่อจั่วการ์ดเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งใบด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผม ซึ่งเอาจริงๆตัวบึงทมิฬเนี่ยจะเอามาเล่นกับตัวคุณจิระโดยเฉพาะนะครับเพราะว่าด้วยความสามารถที่บิดเพื่อนอนเพื่อจั่วหนึ่งใบนะครับผมยิ่งมีตัวนอนมากเท่าไหร่จิระจะตัวแบบเบิ่มๆเลยทีเดียวนั่นเองนะครับผมแต่ส่วนมากนะครับผมจะเน้นรีดกองเพื่อเอาทรัพยากรเติมในมือให้ได้ไวที่สุดและก็มาถึงเวทสามัญของทางเผ่าปลานะครับผมก็คือกำเนิดจากน้ำ เวทใบนี้นะครับผมถือว่าเป็นของสามัญของคนที่จะเล่นเผ่าปลาโดยเฉพาะนะครับก็ความสามารถแบบง่ายๆเลยก็คือชุบชีวิต ชุบได้แค่เผ่าปลาเท่านั้นนะครับผมจากในหลุมให้เข้ามาอยู่บนสนามได้ทันทีนะครับผมเพียงแต่ว่ามีข้อแม้เล็กๆก็คือการชุบเข้ามานะครับผมอวตารเผ่าปลาที่กลับเข้ามาเนี่ยจะอยู่ในสภาพนอนคุณจะไม่ได้ตื่นนะครับผมนะแต่ถ้าณตอนนั้นนะครับบนสนามเรามีแลนบึงทมิฬอยู่นะ ถ้าคุณใช้กำเนิดจากน้ำเพื่อเสกปลาจากในหลุมกลับเข้ามาในสนาม มันจะไม่อยู่ในสภาพนอน มันจะกลับมาในสภาพตั้ง คือพร้อมโจมตีได้ต่อทันทีนั่นเอง ส่วนใหญ่เนี่ยจะเอาไว้สำหรับในการเรียกคุณจิระกลับเข้ามานะครับผม หรือจะเรียกคุณบึกบึนกลับเข้ามานั่นเองนะครับผมนะ ซึ่ง กำเนิดจากน้ำสามารถที่จะเรียก Waterman กลับมาได้ด้วยเช่นกันนะครับผมนะ ซึ่งอันนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ ซึ่งถ้าคุณเป็นเมนเผ่าปลานะครับผม ใบนี้ใส่สี่เต็ม max ได้เลยนะครับผม ถ้าคุณใส่สี่จะเสมือนว่าคุณมีคุณจิระนอนรออยู่ใน deck อยู่ด้วยกันทั้งหมด แปด ใบด้วยกัน ถึงแม้ว่ามันจะตกหลุมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก็กลับเข้ามาใหม่ได้นั่นเองนะครับผม และมาถึงเหตุผลสุดท้ายว่าทำไมต้อง SD ศูนย์ ห้า เพราะว่าใน SD นี้นะครับผมจะให้ชายจากอนาคตมาอยู่ด้วยกัน หนึ่ง ใบนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้จะต้องขอแก้ไขนิดนึงนะครับผม คือในช่วงที่ทางเพจเราได้ทำการปล่อยคลิปที่รวมตัว starter ออกไป แล้วมีการพูดถึงตัว SD ศูนย์ ห้า นะครับผม ในคลิปนั้นเนี่ยนะครับแอดมินสารภาพเลยว่าพูดผิดว่าตัวได้ชายจากอนาคตถึง สอง ใบ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับผม SD ศูนย์ ห้า จะให้ชายจากอนาคตแค่ใบเดียวเท่านั้นนะครับผม ซึ่งในช่วงแรกที่มี starter หนึ่งถึงห้า แค่นั้นนะครับผม เป็น starter เดียวนะครับผมที่ให้ของสามัญมาค่อนข้างดีนะครับผมก็คือได้ชายนะครับผม สี่ starter ก่อนหน้านี้ไม่ได้ให้มาเลยนะครับผมนะ อีกทั้งการที่คุณได้กำเนิดจากน้ำมานะครับผมทำให้ มันเป็น SD ที่มีความเก่งอยู่ในตัวนะครับผม สมมติว่าคุณใช้กำเนิดจากน้ำปุ๊บ แต่คุณโดนขัด คุณสามารถใช้ชายได้นะครับผม เพียงเท่านี้คุณก็เรียกตัวใหญ่ๆกลับมา แล้วคุณก็รีบแห่จบบ้านได้อะไรกันทำนองนั้นนั่นเองนะครับผม ซึ่งหลังจากที่ทางเพจได้ทำการปล่อยคลิปตัวนี้ไปนะครับผมบอกเลยครับว่ากระแสของตัว SD ศูนย์ ห้า แทบจะเกลี้ยงตลาดไปเลยนะครับผมเพียงเพราะว่ามันมีชายให้มาในตัว starter นั่นเอง ในระหว่างที่เราได้อัดคลิปในวันนี้นะครับผมก็ต้องยอมรับนะครับว่า เค ดี หรือคัดสรร deck ที่จะ ปล่อยออกมาในช่วงเดือนสามของปีหน้านะครับผมก็มีพวกของสามัญออกมา ครบๆจัดเต็มทั้งเจริญทั้งชายทั้งครั้งที่สองนะครับผมรวมถึงอุบัติเหตุแล้วก็มันตี้นะครับผมนะซึ่งตรงนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆคิดว่าจะเล่นบึงทมิฬอยู่แล้วนะครับผมคุณซื้อ SD ศูนย์ ห้า ได้เลยนะครับผมคุณไม่ต้องรอนะครับผมเพราะว่าใน เค ดี นะครับผมเขาจะมีธีมหลักๆของเขาแยกต่างหากจะไม่มีในส่วนตัวบึงทมิฬ เว้นแต่ว่าเพื่อนๆจะซื้อเพื่อเอา การ์ดของสามัญมาเติมใน deck อันนี้ก็ไม่ว่ากัน เพื่อนๆจะปรับของเข้ามาใส่ในตัว SD นะครับอ่าที่ต้องใส่จริงๆคือตัวแมงปอแจ็คนะครับผมว่าใช้ในกรณีที่เปลี่ยน land นะครับผมบางทีจั่วแล้วไม่เจอบึงนะครับผมก็ใส่แมงปอแจ็คดึงบึงจากใน deck มาเปลี่ยนทับตัว land ที่อยู่ในณปัจจุบันตอนนั้นได้โดยเช่นกันนะครับ หรือจะเป็นในส่วนตัว คุณกุ้งล็อบสเตอร์นะครับผมใบนี้ก็มาเล่นกับตัวบึงทมิฬได้อย่างแจ่มๆเลย หรือว่า Only One คุณจะเปลี่ยนเป็นตัวไททันก็ได้นะครับผมนะไททันเนี่ยจะคล้ายๆวอเตอร์แมนคือลงมาและชุบจากในหลุมเข้าสนาม แต่ว่ากี่ใบก็ได้นะครับผมของไททันกี่ใบก็ได้ ขอแค่ว่า ให้ได้คอร์สรวมกันนะครับผมแล้วก็เสกเข้ามาในสนาม รวมทั้งยังแจก buff ให้กับเผ่าปลาให้มี buff บวกหนึ่งได้สามัคคีด้วยนั่นเองนะครับผมก็ลองปรับใช้กันดูได้นะครับผมนะ แล้วเพื่อนๆล่ะครับผมณตอนนี้เล่น SD ตัวไหนกันอยู่ลองมาแชร์ความเห็นพูดคุยกันได้นะครับผมและถ้าอยากเป็นกำลังใจให้กับทางช่องถนัดจั่วนะครับผมก็ต้องขอฝากกันคนละ Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในอนาคตด้วยนะครับผมนะขั้นไปจะเป็นการแนะนำ SD หรือ Tip and Trick อะไรนั้นนะครับผมก็รอติดตามพวกเราได้ในช่อง YouTube ของทางถนัดจั่วนะครับ